ดังๆนะ
มาฆบูชา 15 ค่ำเดือน 3 เป็นวันจาตุรงคสันนิบาต พระอรหันต์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย วันสากลโลกคือวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน นั่นคือวัน ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6
ดังๆ เสียงดังๆ
พระรัตนตรัยครบองค์สามในวันอาสา
แล้วนี่ แล้วนี่
15 ค่ำเดือน 8 เป็น
แล้วนี่
ปฐมเทศนา
แล้วนี่
ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง
มันบังเยอะ